คือคุณกาเหว่าโชคชัย
นักร้องเสียงดีเขาก็มีแฟนคลับแต่เพลงโคราช
มาเป็นแรงบันดาลช่วยขับเคลื่อน ผลักดันเพลงโคราช
ไม่อาภัพ
ให้เป็นที่ประจักษ์ยอมรับจากคนโคราชมาโดยตลอด
เอ
โดยไม่คำนึงถึงอุปสรรค
จะเป็นแฟนใคร
ปัญหาต่างๆอีกมากมาย
สิต่างว่าช่วยกำลังเจิมส่งเสริมกำลังใจจะไปไหนก็ได้พบเห็นแฟนครบแฟนคลับ
ครั้งแล้วครั้งเล่าที่รุมเร้าซ้ำเติม ถาโถมเข้าใส่ จนแทบเอาตัวไม่รอดอยู่หลายครั้ง
ไม่นำเมานำมัวเปรียบมันผัวนำเมียเพลงโคราชถ้าขาดคนเชียร์ก็เหมือนก็รถที่หมดน้ำมัน
แต่นักเพลงพื้นบ้าน กำปั่น บ้านแท่น หาได้ท้อถอย
รถที่หมดน้ำมันเพลงของฉันที่นำมารวมสติและปัญญา
และยอมแพ้แต่อย่างใดไม่ กลับดิ้นรนต่อสู้มุ่งมั่น และมุ่งหวังให้เพลงโคราช
แนะนำมาม
เพลีงพื้นบ้านของคนโคราช
แต่พระทองยังอยู่ก็แท่นไปได้แฟนนะ
มีพื้นที่อยู่ในสังคม อยู่ในใจคนโคราชให้ได้
บ้านกระโทกแนวตึกใหญ่ใบยกตรงสูงแค่ก็เรือนกระท่อมมา
เพราะนี่คือ มรดกเดียวของคุณย่าโม ที่อยากจะให้ลูกหลานของคุณย่า
ความรู้ไม่หลายจะไม่ขายรถยนต์นี่ฉันก็จนนะ
ได้อนุรักษ์สืบทอดไว้ คู่บ้านคู่เมืองสืบไป
ปัญญาหม่อมต้องขายแต่เสียงมาเลี้ยงลูก
จากความมุ่งมั่นของศิลปินเพลงบ้านนอก
เมียเท่าที่ปัญญา
ที่ใจมีแต่แรงศรัทธา ทุ่มเทให้กับมรดกย่า บนเส้นทางแห่งความพยายาม ที่แทบจะหาหนทางแห่งความสำเร็จไม่ได้นั้น
ถ้าแม่นใครให้รักฉันก็ต้องรับรัก
สุดท้าย ศิลปินเพลงบ้านนอกที่ชื่อ
คนบ้านนกปลูกฟัก
กำปั่น บ้านแท่น คนนี้ก็ได้ยกระดับตัวเองเป็นนักเพลงโคราชผู้ยิ่งใหญ่
รับราง มันนกเขามีสามไข่ฉันดีใจลายสำคัญมาเยี่ยมเราชาวโคราชผมขอประกาศรับรอง
อยู่ท่ามกลางการยอมรับ การเชิดชูของสังคมอย่างสมเกียรติและสง่างาม จนเป็นสัญลักษณ์ของคนโคราชไปแล้ว
แม่คัดมอนสีมัดมาเยี่ยมราชสีมาผลไม้อยู่ในป่าก็ยังมีมาสีมอง
หากมีกิจกรรมใด ไม่ว่าจะระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด
มีมาสีมองหุงข้าวกล่องสีหม้อแถมยังต้มเอปลาหมอ
หรือแม้แต่ระดับประเทศ หรือแม้กระทั่งนานาชาติ กำปั่นคอยนอก หรือกำปั่นบ้านแท่น
อีกสี ม่วง
นักเพลงกรด้นคนนี้
ใครอยากจะเจียน้ำจัดตัวกำปั่นนะ
จะต้องได้รับเกียรติให้เป็นผู้นำเสนอบทเพลงแห่งมนต์ขลังในแบบฉบับของคนโคราชทุกงาน
จะนำจัดมาเยี่ยมสักคนเนื้อคนโคราชไม่จืดจางทางน้ำใจ
อย่างสนุกสนาน ได้อรรถรส
จะต้อนรับขับสู่ด้วยน้ำในตู
เป็นที่ประทับใจทุกสังคม ทุกวง้การตลอดมา
ที่ซึมใสถ้าใครได้ดื่ม
แม้แต่การได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
จะซึมซาบเย็นซึม สู่
สยามบรมราชกุมารี ให้เข้าเฝ้าแสดงสดต่อหน้าพระที่นั่งถึงสองครั้ง
ไปนอกละเนอไปในมิใช่ว่า
หรือขับกล่อมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
จะไปไร
ให้เพลิดเพลินในกลอนธรรมตามแบบฉบับเพลงโคราช
ไปนา
เพื่อผ่อนคลายยามอาพาธและอีกมากมาย
ทั้งเกิดเก่าเกิดใหม่คนไทยได้เกิดมาอยู่ในพิภพปัตตภี
จนแทบจะหาเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเองไม่ได้
เราจะไม่หนีไปไหน
แต่นักเพลงบ้านนอกคนนี้
อดรักทนเกิดเป็นคนโคราชถิ่นอยู่ในเพศแผ่นดินเกิดเป็นไทยต้องรักไทย
ก็ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย กลับมีความสุขสนุกกับการได้ทำหน้าที่ศิลปินเพลงพื้นบ้าน
ไทยต้องรักไทยผ้าไม่รักทอเราจะได้รักทอ
ให้แขกบ้านแขกเมือง และผู้ที่ศรัทธาได้ชมอย่างมีความสุขและเพลิดเพลิน
รักงาทอย